คุณอาจจะมีเพื่อนหรือเพื่อนของเพื่อนคุณที่ตัวสูงสูง แบบที่ว่าถึงแม้จะผอมเป็นกุ้งแห้งแต่สูงประมาณ 2 เมตรได้ แต่ตอนนี้คุณสามารถเรียกพวกเขาเตี้ยเลยก็ได้ เพราะวันนี้พวกเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ 5 ชายหนุ่มที่มีร่างกายใหญ่มหึมา เอมานูเอล ยาโบรอฟ เป็นนักมวยปล้ำสัญชาติอเมริกัน เขามีทักษะศิลปะการต่อสู้และประสบการณ์มากมายทั้งในยูโด มวยปล้ำ และอเมริกันฟุตบอล เขาสูง 203 เซนติเมตร และหนัก 370 กิโลกรัม เขามีสถิติโลกเป็นนักกีฬาเฮฟวีเวทที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เขาใส่รองเท้าไซส์ 55 ซึ่งต้องสั่งตัดและใช้เงินจำนวนมาก เขาเคยเป็นแชมป์นักซูโม่มือสมัครเล่น และถูกนับว่าเป็นหนึ่งในนักซูโม่ที่ดังที่สุดนอกเหนือจากในประเทศญี่ปุ่น แต่ในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ทั้งหมด เขาเคยแข่งขันมาเพียงแค่ 3 ครั้ง และชนะเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นักกีฬาหนุ่มมากความสามารถ คิริล ซาลิเชฟ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาสากลอย่างเช่น การยกน้ำหนัก เขาเข้าร่วมการแข่งขันในรัสเซีย และการแข่งขันระดับโลกอยู่บ่อยครั้ง เขาจบจากมหาลัยซาราโตฟสเตทอากราเรียน เขาสูง 197 เซนติเมตร และแข่งขันในช่วงน้ำหนัก 160 กิโลกรัม ในรูปภาพ คิริลยืนอยู่ต่อจากมิกกี้ กายิยาฟ ที่สูง 193 เซนติเมตร โนอาห์ สเตียร์ นักกีฬาชาวอเมริกันที่มีความโดดเด่นตั้งแต่วัยเด็ก เนื่องจากมีรูปร่างที่ดีเยี่ยมและมีส่วนร่วมในการสร้างหุ่นตั้งแต่เด็ก การฝึกซ้อมอย่างหนักเป็นผล สเตียร์ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เขาสูง 204 เซนติเมตร และมีน้ำหนักที่แข่งขันได้ 138 กิโลกรัม ไบเซ็ปของเขามีเส้นรอบวง 66 เซนติเมตร แต่แม้จะมีคะแนนที่น่าประทับใจเช่นนี้ แต่เขาก็ไม่ค่อยได้เข้าร่วมการแข่งขันที่สำคัญ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา คืออันดับที่ 5 ในการแข่งขันระดับประเทศในปี 2001 ฮาโปจูเลียน เบโจซอง เป็นนักยกน้ำหนักซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักแสดงที่รับบทเกรกอร์ เคแกน ในซีรีส์ทีวีเรื่อง Game of Thrones เขาเป็นนักเพาะกายที่ตัวใหญ่ที่สุดคนหนึ่ง สถิติของเบโจซองน่าประทับใจ เขาสูง 206 เซนติเมตร และหนักประมาณ 200 กิโลกรัม แม้จะมีอายุเพียง 26 ปี แต่เขาก็ยังได้รับรางวัลซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการแข่งขันชิงตำแหน่ง World's Strongest Man สิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก หอไอเฟล เครื่องจักรยักษ์ สัตว์ประหลาดแห่งลูซิโม และชื่ออื่นๆที่ไม่ควรเรียกเขา มันยากที่จะไม่สังเกตเห็นเขา และแทบไม่มีใครกล้าทะเลาะกับเขาเลย ในชีวิตจริง เขาเป็นคนกล้าหาญทะเยอทะยาน และกล้าแสดงออก พบกับอองเดร เดอะไจแอนท์ ความสูงของชายคนนี้คือ 224 เซนติเมตร และหนัก 240 กิโลกรัม อองเดร เดอะไจแอนท์ ชื่อจริงคือ อองเดร เรเน่ ลูซิโม เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1946 ในเมืองกิโนบล เมืองฝรั่งเศส เขามีชื่อเสียงในฐานะมวยปล้ำอาชีพ และนักแสดงชาวฝรั่งเศส โรคที่ทำให้เขามีขนาดมหึมา คืออะโครเมกาลี เขามีอาชีพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือการเป็นมวยปล้ำอาชีพ คู่ต่อสู้ที่เขาโปรดปรานมากที่สุดคือนักมวยปล้ำชื่อดัง ฮัลค์ โฮแกน และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและบอกเพื่อนคุณเกี่ยวกับช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ